สวัสดีครับ Puaddak Trip นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเบาะ Comfort ของ xmax กันนะครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์และ Subscribe ช่องของพวกเราด้วยนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ
ลืมบทลืม
เบาะนี้นะครับเป็นเบาะทรงสปอร์ตของสเปนนะครับไม่มีขายในประเทศไทยนะครับ ถ้าจะสั่งซื้อก็คือมีคนนำเข้ามาขาย ผมได้มาจากกลุ่มใน Facebook นะครับ งานไทยจะมีเหมือนกันนะครับ จะเป็นทรงเดียวกันเลย ส่วนงานไทยเนี่ยจะอยู่ประมาณ 4-5,000 บาทนะครับ ลักษณะจะคล้ายๆกันเดะเลยนะฮะมีที่พักหลัง เบาะนี้นะครับผมได้มาในราคา 11,000 บาทนะครับ เป็นของมือ 2 ส่วนมือหนึ่งที่เห็นขายกันใน Facebook นะครับ อยู่ที่ประมาณ 15,000 ถึง 16,000 มือ 2 ก็ประมาณ 10,000 ขึ้นไปถึง 14,000 นะครับ ที่ผม search มา ลักษณะเบาะนี้จะเหมือนเบาะที่แถมมาจากรถ xmax ของฝั่งยุโรปนะครับ คือมันจะคล้ายๆกัน แต่ไม่ใช่ยี่ห้อ Comfort นะครับ ที่ผมซื้อมาเนี่ยจะเป็นยี่ห้อ Comfort จะมีตรงนี้จะมี tag มาแบบนี้ Comfort แท้นะครับ ได้มาตรงรุ่น xmax
หนอนติดหัว
มีหนอนด้วย ธรรมชาติ ในส่วนที่ผมชอบที่สุดของเบาะนี้นะครับ จะเป็นส่วนนี้พนักพิงหลังนะ มันมีประโยชน์มากนะครับ ไม่ใช่สวยอย่างเดียว ประโยชน์ของมันก็คือ เวลาเราขี่รถทางไกลไม่เมื่อยใช่ไหม แล้วก็เนี้ยนั่งปุ๊บ เวลาเราไม่เมื่อยใช่ไหมขับรถทางไกลไม่เมื่อยอย่างเงี้ย เนี่ยเราก็แค่เอนหลังมาพิง ตรงเนี้ย แล้วก็ขับ สบายนะ พนักพิงหลังของเขาอ่ะ ผมชอบมาก ชอบที่สุดของเบาะ comfort ตรงนี้แหละ หรือว่าเมื่อไหร่ที่คุณขับรถทางไกลคันใช่ไหม มันก็ คันจังวะ ช่วยได้เยอะครับ แล้วก็
คันจังหวะคันจังหวะแต่ปล่อยมือปล่อยแฮนด์แล้วนะ <giggles> ปล่อยมือ
เอารถล้มพอดีครับอย่าปล่อยแฮนด์นะครับเวลาขับรถ โอเคมาดูในส่วนของตรงนี้นะครับ
<giggles>
ตรงนี้ มันจะปาดเว้าเข้ามานะฮะ ปาดเว้าเข้ามาจากเบาะเดิมนะทำให้ เวลาเราขึ้นมอเตอร์ไซค์เนี่ย ขาของเรามันจะไม่แบะแบบของเก่านะ ของเก่ามันอ้วนใช่ไหมมันกว้างอ่ะ เนี่ยทำให้เราขาแบะนะเวลาเราใช้เบาะเดิม แต่เมื่อที่คุณขับ comfort เมื่อไหร่เนี่ยขาคุณจะเว้าขึ้นมา ปุ๊บแล้วก็มันจะทำให้ขับขี่ง่ายขึ้นนะครับ ขามันไม่แผะนะ เดี๋ยวมาดูโครงสร้างใต้เบาะกันนะครับ ว่าข้างในมันจะเป็นยังไง ปึ๊บ นี่ ให้ดูข้างในนะฮะผมว่างานมันสวยมากเลย ตรงนี้ผมก็ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ปกตินะครับ ส่วนตรงนี้ ปาดมามันจะใส่หมวกเต็มใบ ไม่ได้นะครับ ลองใส่แล้วมันจะติดตรงนี้ หรือถ้าใครมีหมวกครึ่งใบนะครับ หรือหมวกเล็กอ่ะ ผมว่าน่าจะใส่ได้แหละ ส่วนที่ยึดเบาะนะครับใช้น็อต4ตัวเหมือนเดิมอันนี้รอยเย็บตะเข็บของเบาะนะฮะ อันนี้เป็นของมือสองก็อาจจะมีตำหนินิดหน่อยนะครับเพราะเขาใช้มาแล้ว อันนี้เป็นรอยไปซะแล้วเพราะผมใส่หมวกกันน็อกแล้วมันปิดไม่สนิทนะครับก็คือวางตำแหน่งหมวกไม่ตรงรู ก็ เป็นรอยไปละ แต่เราเน้นใช้งานโอเคในส่วนของข้างในนะครับใส่หมวกกันน็อกได้2ใบเหมือนเดิมแต่ เนี้ยจะใส่ยากนิดหน่อย ในเรื่องความสูงของเบาะนะครับ แต่ผมขาตั้งลงให้ดูแป๊บหนึ่ง ลงยา บอกไว้ก่อนนะครับว่าความสูงของเบาะนี้มันเท่าเบาะเดิมนะครับ ผมเนี่ยสูง185นะครับประมาณ185จะพอดีนะขาลงพื้นได้2ข้าง รถผมก็ไม่ได้โหลดนะฮะถ้าคนไหนเตี้ยๆหน่อยก็จะทรงตัวลำบากนะครับมีตัวอย่างให้ดูนะครับว่าถ้าใครที่สูงประมาณ165นะครับจะทรงตัวยังไงนะฮะ อันนี้คนสูง165นะครับ
เขย่งนิดนึง
ต้องเขย่งหน่อยดูปลายเท้าเวลาติดไฟแดงเนี่ย ก็ต้องสไลด์ไม่ใช่ไม่ใช่สไลด์ขนาดนั้น <laughs> ต้องใช้ปลายเท้าจิกพื้นแล้วก็สไลด์ตัวลงมาด้านหน้าสบายครับเรามาสัมภาษณ์คนซ้อนกันดีกว่านะครับ
ความรู้สึกของคนซ้อนก็คือมันนิ่มอ่ะเนี่ยดูเนี่ยเอาข้อศอกกดเข้าไปก็นุ่มนุ่มมากๆแต่มันนุ่มแบบเหมือนเยลลี่อ่ะมันนุ่มเหมือนเยลลี่แหละแล้วตรงเนี้ย เวลาเรานั่งอ่ะเดี๋ยวสาธิต ขึ้นให้ดู ถ้านั่งหลังตรงมันก็จะนุ่มเต็มตูดพอดีแต่ว่าถ้าเกิดเราเมื่อยปุ๊บเราก็สไลด์ไปตรงตัวพักหลังของคนขับอ่ะก็เป็นตัวกันลื่นของเราก็พิงหลังมันก็จะเป็นตัวกันลื่นแต่ว่าถามว่าถ้านั่งนานๆมันก็เมื่อยอยู่ดีเพราะว่าตรงนี้มันแข็งตรงนี้ค่อนข้างแข็งแต่ว่าก็ดีนั่นแหละกันลื่นมันน่าจะเป็นกันลื่นแล้วเวลา นั่งอย่างเงี้ยชิวๆนั่งหลับก็ได้ นั่งหลับหลายรอบแล้ว
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับจากหลังจากที่นั่งไปน่านไปเชียงรายไปเลยไปขอนแก่นเกือบ 4,000 กิโลเมตรนะครับที่นั่งมา
ปวดดากเหมือนเดิมเหรอครับ <laughs> ปวดดากเหมือนเดิม
ปวดดากเพราะ
ไกล ต่อให้เบาะมันนิ่มแค่ไหนอะถ้าขี่แล้วไม่พักเลยอะก็เมื่อยอยู่ดี ก็ประมาณนี้ครับ
ขอบคุณมากครับแขกรับเชิญวันนี้ ขอบคุณมากครับแขกรับเชิญวันนี้ ผมก็ลองนั่งดูเหมือนกันนะว่ะมันนิ่มดี
ถ้านั่งเต็มๆ
เต็มตูดดีครับมันกว้างเท่าเบาะเดิมเลยนะไอ้ตรงนี้
เหมาะกับคนตูดใหญ่ เหมาะกับคนตูดใหญ่
ในส่วนของการให้คะแนนนะครับความสวยงามผมให้10 เต็ม 10แล้วกันนะครับเพราะผมชอบมากอะมันสวย ความสบายมันนุ่มเท่าเบาะเดิมนะผมก็ให้10 เต็ม 10เพราะเบาะเดิมมันนุ่มที่สุดอยู่แล้วอันนี้ก็นุ่มเท่าเบาะเดิมเลย คนซ้อนก็ให้10 เต็ม 10เหมือนกันสบายเหมือนกัน
นุ่มกว่า
นุ่มกว่าด้วยคนซ้อนอ่ะผมจะมาหักในส่วนของความคุ้มค่าคุ้มราคานะครับผมให้สัก หัก3ดาวแล้วกัน7เต็ม10นะครับ เพราะว่ามันแพงครับ <laughs> แพงที่สุดของ xmax แล้วที่ผมเจอมาในเบาะนะครับ ของไทยเนี่ยประมาณ 4-5 พันเองนะครับ แต่ของนอกเนี่ยของแท้ตรงรุ่นเนี่ย 15,000 16,000 แพงกว่า 2-3 เท่านะ
แล้วมันต่างกันยังไงนะคะ
ผมว่าน่าจะเป็นความนุ่มนะฮะ ผมเคยถามคนที่ใช้เบาะงานไทยเหมือนกันนะครับ เขาบอกว่ามันกระด้างแข็ง ไม่ใช่ว่าของไทยไม่ดีนะฮะ ของไทยก็ดีเหมือนกัน สวยเหมือนกัน โดยสรุปโดยรวมนะครับ เบาะนี้ผมให้ทั้งหมด 9.5 เต็ม 10 ครับ หักแค่เรื่องราคาเนี่ยแหละครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอฝากช่องเล็กๆ Puaddak Trip ของพวกเราไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์และ Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ไว้ปวดดากด้วยกันนะครับ ขอบคุณมากครับ